สวัสดีครับท่านผู้ชมผมบอล Miracle Nine นะครับและที่นั่งอยู่ข้างๆผมนี่ก็คือผู้ใหญ่ที่ เปิดโอกาสในเรื่องของธุรกิจ Miracle Nine ให้กับผม วันนี้ขอแนะนำตัวท่านเลยแล้วกันนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่ชอน พี่ชอน Miracle Nine
ครับผม
วันนี้เราก็มานั่งทำวิดีโอ สบายๆสนทนากันนะฮะในเรื่องของเอ่อธุรกิจเครือข่าย แล้วก็ passive กับ active income คำนี้ท่านผู้ชมผมว่าน่าจะได้ยินบ่อยมากๆจน บางทีได้ยินแล้วเบื่อไม่อยากจะฟังไม่อยากจะอะไรเลยนะฮะแต่ เหตุผลที่ผมอยากจะคุยกับพี่ชอนวันนี้เนี่ยเพราะว่า ตัวผมเองเนี่ยไม่เคยคิดเลยว่าพี่เนี่ยจะชอบในเรื่องของธุรกิจเครือข่ายเพราะ คือผมนึกนึกภาพออกว่าลักษณะของคนที่ทำเครือข่ายเนี่ยมันต้องพูดเก่งมันจะต้องเอ่อเป็นคนที่มีพลังเยอะๆในการพูดอะไรประมาณนี้พี่
ครับ
ทำไม พี่ถึงถึงถึงชอบในคอนเซ็ปต์ อาชีพของธุรกิจเครือข่ายเอาแบบ ชาวบ้านชาวบ้านให้ผมเข้าใจหน่อยพี่
คือ สำหรับอาชีพอ่าเครือข่ายหรืออ่าขายตรงนี่นะครับก็คือมันเป็นการที่สร้างรายได้อ่า
อืม
passive income นะครับ
อืม ภาษาไทยเราเรียกว่าอะไรนะพี่ passive
อ่า passive income
ก็เงินสะพัดอะนะ
อ่าประมาณนั้นครับครับครับ
เงินสะพัดอะเงินสะพัดเข้ามา
ก็คือถ้าเราพูดถึง income มาสร้างรายได้อะมันจะมีอ่า ในสองรูปแบบนะครับ
อืม
รูปแบบที่หนึ่งก็คือ active income ครับก็คือ
ก็เงินเดือนเนี้ย
เออใช่ครับมนุษย์เงินเดือนเราไปทำงานเราหยุดงานเมื่อไหร่เงินก็ไม่ได้หยุดเมื่อนั้น
อืม ครับ
ส่วน passive income เนี่ยก็คือเราพูดถึงเงินที่เราได้มาจาก จากการลงทุน
อืม
หรือเราปล่อยที่ให้เช่านะอสังหาอะไรประมาณนั้น
เอายกตัวอย่างที่ให้เช่าหน่อยพี่ยกตัวอย่างที่ให้เช่า
ครับ ครับครับสมมุติว่าถ้าเรามี ไร่นาก็ได้นะครับการทำนานะครับถ้าเราทำเองฮะเราได้ผลประโยชน์ตรงนั้นมา
อืม อืม
เราทำนะครับอันนั้นคือ active income นะครับ
หมายถึงว่าสมมุติผมไปปลูกมะนาวแล้วผมก็เด็ดมะนาวมาขายเงี้ย
อ่าอันนั้นสวนนะครับใช่นะสวนเราถ้าเราทำสวนเราทำเองนะครับอันนั้นคือ
อ่าอ่าอ่า อ่า
active income
อันนั้นคือ active income
เราลงมือทำเลย
ถ้าผมไม่ทำก็ไม่ได้
ครับรายได้หยุดเมื่อนั้น
ถ้าหยุดก็หยุด
หยุดก็หยุดครับ
อ่า
ถ้าพูดถึง passive income เนี่ยคือเราปล่อยเช่าครับ
ปล่อยที่ตรงนั้นไปเช่าที่สวนมะนาวผมว่าผมไม่ทำแล้วปล่อยเช่าเลย
ครับ ใช่ ฮะ ครับให้คนเข้ามาเหมามาทำให้เรา
อ่า
เราก็ปล่อยเช่าเป็นรายปีไป
อ่า
เท่าไหร่เท่าไหร่ก็ว่ากัน
ฮะ
ฮะอันนั้น
อย่างอย่างของพี่เนี่ยพี่พี่ยังมีสวนยาง
ครับถูกต้องครับ
แล้วคนเข้ามากรีด
ครับ
พี่ไม่ไปนั่งกรีดเอง
ไม่ครับผมไม่มานั่งกรีดแน่
แล้วเราเราคิดตังค์ว่าไงค่าเช่าหรือว่าค่ายางค่าอะไร
ก็เราก็แบ่งกันครับก็คือห้าสิบห้าสิบนะครับเขามากรีด
อ๋อขายได้เท่าไหร่ก็
ครับเราก็แบ่งกัน
แบ่งคนละครึ่ง
แต่ถามว่าเราจะตื่นเช้าไปกรีดไหมไม่ครับเราเป็นเจ้าของที่
ไม่ทำ อืม
นะครับ
อืม
ถ้าเรามีสิบไร่ก็ได้หรือร้อยไร่ก็ได้หรือพันไร่ก็ได้
อืม
เงินก็เข้ามาเสมอ
อืม
เราไม่ได้ออกแรงนะครับอันนั้นก็คือ
อืม
passive income นะครับ
อืม
ไม่มีข้อจำกัด
อืมอืม
ครับ
ทีนี้เอ่อแน่นอนนะครับธุรกิจ Miracle Nine ที่เรามาถามในเรื่องของ Passive กับ Active Income เนี่ย เราต้องโยงมาในเรื่องของ การสร้างรายได้กับธุรกิจเครือข่ายนะฮะ แต่ทีนี้เราพูดกันตรงๆเลยนะฮะยุคนี้เนี่ย พอพูดคำว่าเครือข่ายขายตรง ไม่มีใครชอบ ไม่มีใครชอบแน่นอนนะฮะ แต่ หารู้ไม่ว่านะครับทุกคนในประเทศไทยนะปัจจุบันนี้นะฮะ ท่านก็คือนักธุรกิจเครือข่ายนะครับไม่ว่าเรา เราจะไปซื้อของที่ตลาดเดี๋ยวนี้ซื้อคอนโดมีแนะนำเพื่อนมาได้มือถือมีเอ่อไปสมัครเอ่อซื้อของต่างๆนานาเนี่ยจะมีการแนะนำค่าแนะนำตลอดแต่อาจจะเป็นเอ่อค่าแนะนำที่ไม่ไม่ได้ ยาวเหมือนกับในธุรกิจเครือข่ายทั่วไปทีนี้เอ่อผมถามพี่ชอนหน่อยว่า จากประสบการณ์เนี่ยพี่ทำไม คนทั่วไป ถึงเกลียดธุรกิจเครือข่ายผมใช้คำว่าเกลียดเลยพี่พูดตรงเลย
ก็ สำหรับผมนะครับ
เท่าที่พี่เห็นมา
ที่เห็นมาก็คือไม่ประสบความสำเร็จครับคือทำแล้ว
อืม
ไม่ได้ตังค์
อืม
โดนชวนมาแล้ว สมัคร แล้วก็ไม่ได้ตังค์ก็คือเข้ามานะฮะ
อืม
อาจจะโดนแบบเพื่อนเพื่อนชวนมาสมัครเราก็สมัครนะฮะ
ฮะ
เราเสียค่าสมัครซื้อของไป
อืม
เราได้ของ จบ
อืม
แนะนำคนไม่ได้ฮะ
อืม
ไม่ประสบความสำเร็จ
อืมขายไม่ได้หรือแนะนำคนไม่ได้ใช่ไหมพี่
ฮะทั้งทั้งสองอย่างเลยแต่เราต้องเข้าใจอย่างนะครับก็ธุรกิจขายตรงเนี่ยมันมันเป็นองค์กรนะครับ
อืม อ่า
ซึ่ง คนที่จะประสบความสำเร็จเนี่ยไม่ใช่ว่าทุกคนนะครับ
อืมอืม
ก็เป็นส่วนน้อยที่ประสบความสำเร็จนะฮะส่วนน้อย
อืม
แล้วก็มีส่วนกลางนะครับ ก็สร้างรายได้หน่อยหนึ่งนะครับไม่ถือว่าเยอะ
ครับครับ อืม
แล้วก็คนที่มาสมัคร
อืม
สมัครผู้ความเกรงใจเพื่อนชวนมาปฏิเสธไม่เป็น
อืม
จะทำยังไง
อืม
โอเคสมัครแล้วกัน
ครับ
เพื่อความเกรงใจแล้วก็จบไป
อืม
เจอเพื่อนสักห้าคนห้าบริษัทก็โอ้ยไม่ไหวแล้ว
ชีวิตไข่นี่ไม่เอาแล้ว
ไม่เอาแล้วไม่อยากเจอแล้วพอแล้วครับ
พอแล้ว เหมือนอกหักอะพี่ใช่ป่ะ
ใช่ครับโดนแล้วโดนอีก
พี่โดนนอกใจสามครั้งนี่ก็เป๋แล้วอะ
ไม่ไหวครับ
ไม่กล้าไปจีบใครแล้ว
ครับครับ
ทีนี้ผมอยากจะจะบวกในข้อหนึ่งนะพี่ชอน
ครับ
สิ่งที่เห็นทั่วไปในธุรกิจเครือข่ายเนี่ยก็คือคนทั่วไปเพื่อนชวนไปเฮ้ยมาฟังหน่อยนะถามหน่อยได้ไหมจะทำอะไรอ๋อเดี๋ยวไปฟังที่นู่นเลยนะฮะไม่บอกพอไปถึงนะครับก็ไปเจอกับผู้บริหารใหญ่โตคนที่พูดถึงรายได้หลักแสนหลักล้านอุ้ยตอนนี้ผมรายได้หลักล้านแล้วทุกเดือนเข้ามา
ใช่ครับ
พอเห็นความตื่นเต้นตรงนั้นแล้วพอสร้างรายได้ไม่ได้เนี่ย มันหมดอารมณ์นะฮะ
ใช่ครับ
แต่ผมอยากจะขอแอดตรงนี้ให้เพื่อนๆทางบ้านนะครับที่มี เอ่ออคติในเรื่องของธุรกิจเครือข่ายเนี่ยคือผมไม่ได้ต้องการให้กลับมาชอบนะครับแต่ผมต้องการให้ฟังจากมุมมอง ของผมกับพี่ชอนเนี่ยรายได้หลักแสนนะฮะรายได้หลักแสน ผมอยากให้มองอย่างนี้ฮะผมไม่ได้เข้ามาธุรกิจเครือข่าย เพราะคิดว่ารายได้เดือนแรกผมจะหลักแสน คือผมมองคร่าวๆอย่างนี้ว่า รายรายได้ของคนที่จบปริญญาตรีเนี่ยหมื่นห้าทำงานเดือนหนึ่งเต็มๆตีซะยี่สิบวันมีเจ้านายหายใจลดคอตลอดแต่ธุรกิจเครือข่ายผมสามารถสร้างรายได้เท่ากับปริญญาผมไม่ไปมองคนหลักแสนหลักล้านนะฮะผมมองแค่หมื่นห้าเนี่ยว่าผมทำได้ไหมโดยการที่ทำงานสองวันแล้วมันตอบโจทย์ครับคือทำได้นะฮะ แล้วอีกอย่างหนึ่งที่ผมอยากให้คนที่ไม่เคยมีประสบการณ์ในเรื่องของธุรกิจเครือข่ายเนี่ยมองก็คือว่า เวลาคุณเข้ามาในธุรกิจเครือข่ายผมบอกเลยนะฮะคุณมองคนที่สร้างรายได้หลักแสนหลักล้านเนี่ยคร่าวๆพอ แต่คุณมองคนที่สร้างรายได้หมื่นห้าหรือสองหมื่นเนี่ย โดยที่เขาแทบจะไม่ได้ทำอะไรเลยเนี่ยมองตรงนั้นเป็นตัวอย่าง นะครับถ้าคุณรายได้หลักพันคุณมองคนหลักหมื่นคนหลักหมื่นคุยกับคนหลักแสนและแสนไปหลักล้านเพราะถ้าคุณไม่มีรายได้คุณไปมองคนหลักล้านนะฮะมันคุยกับคนละภาษา แต่ใช่ละมันก็จะมีคนระดับสูงที่สร้างรายได้จริงๆแล้วเขาก็อยากให้คุณถึงจุดนั้นจริงๆแต่ว่าระหว่าง คนที่ตัวเล็กที่สุดกับตัวใหญ่ที่สุดอะมันมี การสื่อสารที่อาจจะ พอคนตัวเล็กมาฟังแล้วมันไม่ได้อย่างนั้นเนี่ย มันเลยเกลียดกลัวนะฮะไม่ประสบความสำเร็จแล้วกลัว
ใช่ครับใช่
ไม่ได้หลักแสนหลักล้านจริงๆนะฮะ
ใช่ครับ ถ้าทุกคนได้หลักแสนหลักล้านก็ดีครับทุกคนก็รวยหมดแล้ว
ใช่ ใช่
ผมก็หนึ่งคนในนั้นเหมือนกันอยากจะได้หลักล้าน
ครับ
แต่เราต้องเข้าใจว่า ทุกคนน่ะเป็นไปไม่ได้ครับ
เป็นไปไม่ได้
นะขนาดบริษัทใหญ่ๆทุกคนจะเป็น
ฮะ
ซี อี โอ ได้ยังไงอ่ะมันไม่ได้
เป็นไปไม่ได้
หนึ่ง ซี อี โอ เท่านั้นครับแล้วค่อยๆแตกออกมารายได้ก็จะแตกต่างกันนะครับ
ครับ ฮะ
ครับ
อันนี้อันนี้เราพูดถึงธุรกิจเครือข่ายเนี่ยผมต้องต้องเท้าความนิดนึงว่าผมกับพี่ชอนเนี่ยมีมีประสบการณ์ในเรื่องของธุรกิจ เอ่อเครือข่ายขายตรงที่คนเขาไม่ชอบกันนะฮะเอ่อรวมกันเนี่ยเกือบสี่สิบปีนะฮะ ถามว่าพีระมิดใช่ครับมันก็คือในโครงสร้างของพีระมิดก็เหมือนกับโครงสร้างที่ท่านอยู่ในลักษณะของบริษัทองค์กรของท่าน ก็จะมี ซี อี โอ อยู่ข้างบนนะครับข้างล่างเป็นรปภแม่บ้านแล้วก็จะมีชั้นกลางชั้นสูงมันไม่มีเจ้าของเดียวหมดมันเป็นไปไม่ได้นะฮะเพราะนั้น เวลาคุณเข้ามาในธุรกิจเครือข่ายเนี่ยนะฮะคุณอย่าลืมนะครับว่ามันมีคนชั้นกลางนะครับที่สร้างรายได้เดือนละ สองหมื่น สามหมื่น ห้าหมื่น ที่ไม่ได้ขึ้นเวทีไปพูดเนี่ยเยอะมากๆนะครับแต่เขาอาจจะเหนื่อยชั่วคราวอาจจะนะครับมีคนไปเขาอาจจะพูดไม่เก่งนะฮะแต่มีเพื่อนที่พูดเก่งมากเลยมีเพื่อนที่ขายเก่งมากเลยเข้ามาซื้อผลิตภัณฑ์แล้วก็กระจายผลิตภัณฑ์นั้นให้เขาโดยที่ คือ นี่คือเสน่ห์ธุรกิจเครือข่ายขายตรงนะฮะ มันมีเรื่องของโชคชะตาและลูกฟลุกเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย เพราะว่าผมเองเนี่ย อันนี้เป็นเป็นอะไรที่คนโฆษณาน้อยมาก เพราะผมเองเห็นมาเยอะนะฮะ คนที่คุณไม่ได้เห็นในเวทีในโฆษณาว่าดังอะไรนะ ที่เขาเก็บตัว เขาไม่อยากจะมาพูดหน้ากล้องอย่างเงี้ย แต่เขาสร้างรายได้เยอะ โดยที่มีเพื่อนเก่งคนเดียวพี่
ใช่ใช่ครับ
โดยที่ตัวเขาไม่ได้ไป เฮ้ย มาฟังนะ เออ มาฟังหน่อยนะ นะฮะ หรือว่า เออลองดูใช้ผลิตภัณฑ์ด้วย โดยที่เขาไม่ทำงานเลยพี่ เขาเข้ามาเดือนเดียวแล้วเขามีเพื่อนที่เก่งแล้วมันฟุกอะพี่
ถูกครับถูกครับ
ตรงนี้เนี่ย คนโฆษณาน้อยมาก
ใช่ครับใช่ครับ
ใช่ไหมพี่
ไม่จำเป็นจะต้องเก่งครับที่มาสมัคร
อืม
แต่ขอให้รู้จักคนที่เก่งครับ
อืม อืม
คนเดียวคุณก็สบายแต่ถ้าสองคนนะครับโอ้โหชีวิตนี้เปลี่ยนแน่นอนครับ
ใช่ เพราะธรรมชาติธรรมชาติทั่วไปนะอ่ะพูดไม่เก่ง ขายไม่เก่งนะครับ เอ่อ ไม่เล่นไลน์ไม่เล่นเฟซโซเชียลมีเดียไม่เอาเลยนะครับ มันก็ทำให้คุณสร้างรายได้ยาก แต่เพียงแค่คุณมีเพื่อนคนหนึ่งที่พูดเก่งเล่นไลน์เล่นเฟซโซเชียลมีเดียเก่ง หรืออาจจะสนใจผลิตภัณฑ์นะครับ แล้วก็ต้องการที่จะใช้เองใช้เองก็ได้หรือบอกต่อก็ได้นะครับ เมื่อกี้ผมโชว์ให้พี่ดูว่ามีคนสั่งซื้อของแล้ว
ครับ
โอนตังมาแล้ว
ครับ
อันเนี้ยคือคือมันเป็นเสน่ห์ที่แบบว่าอาชีพอื่นผมทำไม่ได้อะพี่ มันเหมือนเหมือนกับผมทำงานบริษัทแล้วบอกพี่มีคนทำงานให้พี่แล้วอะ
ครับ
ผมโดนเพ่งเล็งนะพี่
อ่าครับครับ
ผมโดนเพ่งเล็งนะ เออ คุณบอลมีคนทำงานให้คุณเรียบร้อยแล้วนะ งานเสร็จแล้ว เอาตาย แล้วเจ้านายเอาไงอะแต่เนี่ยนะเมื่อกี้พี่ก็เห็นนะฮะมีคนโอนตังเข้ามาซื้อของแล้ว
ครับ
นี่อยากให้พี่พี่สรุปคร่าวๆเลยว่าสำหรับเอ่อคนที่มองยังยังยังมองไม่เห็นตัวเขาเข้ามาในธุรกิจเครือข่ายเนี่ย จะจะสรุปในการเริ่มต้นเนี่ย ที่จะเปิดใจนิดเดียวเนี่ยคำว่าเปิดใจเป็นเป็นคำที่อ่อนไหวนะพี่อ่อนไหวนะ
ครับ
เพราะเปิดใจทีมันเอาเราไปสามชั่วโมงแปดชั่วโมงสองวันห้าวันไปต่างจังหวัดด้วยก็มี
ไปฟังแผน
เออ แต่โอเค คุณไม่ต้องมาคุณนั่งอยู่บ้านเนี่ย ขอเปิดใจนิดนึงพี่ โดยการที่มองในเรื่องของ active กับ passive
ครับ
ให้พี่พี่สรุปนิดนึงว่าเปิดจะเปิดใจก้าวแรกนิดนึงเนี่ย เพื่อที่จะมีรายได้หลักหมื่นหลักแสนโดยที่แทบจะไม่ต้องทำอะไรเลยเนี่ยพี่ทำยังไง
ผมอยากจะให้ท่านผู้ชมนะครับ
อืม
เปิดใจนิดหนึ่งนะครับเข้ามาติดต่อเรานะครับมาแวะที่บริษัทมาฟังแผนนะครับเราจะรู้ว่าบริษัทนี้ครับจ่ายจริงครับแผนง่ายมากครับ
อืม หลายๆคนทางบ้านนะครับ อาจจะกลัว นะฮะ ผมพูดอย่างนี้ดีกว่านะครับ เราจะไม่ เอ่อเราจะไม่ทำอย่างที่ ท่านประสบมาก่อนนะครับ ไม่ว่าจะถูกชวนไปฟังถูกไปมัดมือไปชกอะไรประมาณนี้นะฮะ ติดต่อเข้ามานะครับหมายเลขภายใต้วิดีโอนี้นะครับ โดยที่นะครับโดยที่ผมรับประกันนะผมบอล Miracle Nine ไม่มีข้อผูกมัดใดๆทั้งสิ้น ผมไม่อยากให้คุณสมัครวันแรกด้วย อยากให้คุณเข้ามาฟังว่าที่นี่เหมาะสมกับคุณไหมแผนเหมาะสมกับคุณไหม แล้วผมไม่โทรตามนะครับ คุณโทรเข้ามาหลังจากที่คุณดูแล้วว่ามันเหมาะสม เพราะว่าไอ้วิธีการทำธุรกิจเครือข่ายเก่าๆเนี่ย ที่นี่เราไม่ทำนะครับเราจะไม่ ผมกับพี่พี่ชอนไม่ทำนะเออ
ครับครับ
ไอ้ประเภทชวนตื้อเสียเพื่อนอะไรเงี้ยไม่ต้องห่วงนะครับ เพราะว่าทุกคนมีสิทธิ์นะครับมันเป็นมันเป็นยุคของผู้บริโภคเพราะฉะนั้นคุณคือเจ้านายคุณคือผู้บริโภคคุณคือผู้มีสิทธิ์ว่าเออแผนเนี้ยเหมาะไหมที่จะใช้ในการสร้างรายได้สินค้านี้เหมาะไหมที่จะมาใช้ในเป็นผลิตภัณฑ์ใช้ของบ้านเนี่ยนะครับ สนใจโทรกันเข้ามานะครับมีข้อสงสัยในเรื่องของแผนในเรื่องของการทำงานยังไง ติดต่อมาเบอร์ภายใต้ ที่ขึ้นอยู่นี้นะครับ วันนี้เราสองคนก็ หมดเวลาแล้วเดี๋ยวก็จะไปตีกอล์ฟคนนึงนะครับคนนึงก็ไปนั่งกินกาแฟนะครับก็เป็นไลฟ์สไตล์ของคนที่ทำธุรกิจเครือข่าย
ครับ
นะครับ เพื่อนๆมีคำถามอะไรก็ทิ้งไว้ใต้วิดีโอหรือติดต่อเข้ามาวันนี้ขอบคุณเวลาพี่ชอน Miracle Nine มากผมบอย Miracle Nine เราสองคนลาไปก่อน พบกันใหม่วิดีโอหน้า ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ